มีความสัมพันธ์กับคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วแบบเนี้ยคิดอยู่แล้วว่าวันหนึ่งจะต้องเจออะไรแบบนี้
ใช่ คิดไว้อยู่แล้ว หนูกล้าพูดกับทุกคนว่า เรารู้อยู่แล้วว่าจุดจบอะ เราจะต้องเสียใจ คนที่เสียใจมันเป็นเรา แต่ว่าเราเริ่มมาแล้วอะ เรารักเขาไปแล้ว ถ้าเรา ถ้าเขาอะไม่ดีจริง ๆ กับเรา เราอยู่ไม่ เราอยู่กับเขาไม่ได้ถึงทุกวันนี้
มาเป็นส้วมกันอีกแล้ว
อืมเหมือนเดิม
และเรายังอยู่ที่นี่ครับ Daydream Boutique Hotel นะครับผมสถานที่คือติดไอคอนสยามเลย
นี้ ชิคมาก
ใช่ ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็ลองมาดู
ๆอืม
นะครับ มีอ่างจากุซซี่ในห้องด้วยเป็นไง
ใช้ได้จริงด้วยนะอันนั้นนะ
เออใช่ ก็คือวันนี้เราจะมารับฟังเรื่องราวให้ทุกคนได้ฟังพร้อมกันกันอีกแล้วนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สงกรานต์นะครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับพี่เอกด้วยนะครับ
สวัสดีพี่สงกับพี่เอกค่ะ
ให้ผมเรียกว่าอะไรดีครับ
เรียกแปมเฉยๆก็ได้ค่ะ
แปมนะครับ
พี่แปม
แปมปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดนะครับ โอเคครับ แปม เล่าให้เราฟังเลยครับว่าเรื่องราวเป็นยังไง เราเจอกันได้ยังไงก่อนดีกว่า
เจอกันคือเจอกันที่ร้านเหล้าค่ะ
โอเค
อืม
ใช่ เขาเป็นเพื่อนกันกับแฟนน้องเราอีกทีหนึ่ง
อืม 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 ครับ
ไปโต๊ะเดียวกัน อยู่โต๊ะเดียวกันอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ว่า เออ ทำไมผู้ชายคนนี้มองหน้าเราแปลกๆ ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร
อืม
จนจะกลับอะไรเงี้ย เขาก็ขอไลน์ เราก็เลยให้เขา
อ๋อ
อืม
ครับ
ก็คุยกันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนั้นคือไม่ได้แบบว่าสนใจเขาขนาดนั้น เพราะตอนนั้นเรามีอีกคนหนึ่งที่เราคุยอยู่ก่อนหน้าเขา
อ๋อ ครับ เป็นแฟนกันตอนไหนครับเนี่ย
คือคุยกันไปเรื่อยๆจนแบบว่าตกลงคบเป็นแฟน
อืม
เลย เป็นสถานะที่เหมือนเรารู้กันสองคน แล้วก็ในกลุ่มเพื่อนเราแค่นั้นเอง เพราะว่าเราเปิดตัวไม่ได้เรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขามีแฟนของเขาอยู่แล้ว
อ๋อ
โอ
โห
้
เอาจริงๆคือรู้ตั้งแต่วันแรกเลยที่เขาขอไลน์ ก็คือเขาไปส่งเรานั่งรถไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็บอกเขาว่ามีแฟนแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ย เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มี ใช่ จนแบบว่าคุยมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย จนเขาก็แบบรู้ได้ไงว่ามี ก็เลยบอกว่าไม่รู้ คือเป็นคนเหมือนมีเซนส์อะ ก็เลยแบบรู้แล้วกันว่ามี ก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงต้องโกหกว่าไม่มีแฟน
อืม
เขาก็เลยบอกว่ากลัวถ้าบอกไปแล้วว่าเราจะไม่คุยกับเขาต่อ
โอ้
อืม
ด้วยความที่แบบเราคุยมาเรื่อยๆแล้วมันมันเริ่มผูกพันแล้วอะค่ะ
ครับ
เขาไม่เคยดูแลเราขาดตกบกพร่องอะไรเลย เขาก็แบบแบ่งเวลาให้แฟนเขาทุกอาทิตย์เขาจะต้องไปหาแฟนเขาอะไรเงี้ย เราก็ให้เขาไปตลอด
อืม
ไม่เคยแบบว่าอะไรเลย คือแบบว่าจะมีใครก็แล้วแต่เข้ามา คือเราจะไม่ยอม แต่ว่าเราจะยอมให้แฟนเขาคนเดียวเพราะเรารู้
อืม ทำไมอาพับจังวะ <laughs> แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับแปม
ก็เหมือนแฟนเขาก็ส่องเฟซอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
มันเริ่มรู้แต่ว่าเหมือนยังจับไม่ได้จะๆว่าเป็นคนนี้นะ
อื
อะไรแบบเนี้ย
อืม
จนช่วงเหมือนกลางๆเดือนมิถุนา
ครับ
เขาจะต้องไปหาแฟนเขาเพื่อไปต่างจังหวัด
ครับ
ด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วเหมือนเขาก็โทรไลน์หาเราอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้ออกจากหน้าไลน์อะค่ะเขาก็แบบว่าวางโทรศัพท์ไว้เขาเก็บของอะไรเงี้ยแฟนเขามายืนอยู่ตรงประตู
อื
ก็เลยเห็นว่าเป็นใครก็เลยเห็นจะๆว่าเป็นเรานี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
ม อ๋อโอ้โห
เขาก็แบบว่าซวยแล้วน้องเขาก็จะเรียกแฟนเขาว่าน้อง
อืม
เขาบอกน้องเดินมาเจอใจเราอะเริ่มเสียแล้วเพราะว่าถ้าคือแฟนเขารู้ว่าเป็นเราเต็มๆอะเราจะเหลือเวลาอยู่กับเขาเท่าไหร่
อืม
แค่แค่หนูคิดแค่อย่างนี้เลยนะว่าเวลาหนูจะเหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวนะอยากอยากถามตอนเนี้ยความรู้สึกว่ามีความสัมพันธ์กับคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วแบบเนี้ยคิดอยู่แล้วว่าวันหนึ่งจะต้องเจออะไรแบบนี้
ใช่หนูหนูหนูคิดไว้อยู่แล้วหนูกล้าพูดกับทุกคนว่าเรารู้อยู่แล้วว่าจุดจบอะเราจะต้องเสียใจคนที่เสียใจมันเป็นเราแต่ว่าเราเริ่มมาแล้วอะเรารักเขาไปแล้วถ้าเราถ้าเขาอะไม่ดีจริงๆกับเราเราอยู่ไม่เราอยู่กับเขาไม่ได้ถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
จะพูดกับทุกคนแบบนี้ก็เลยบอกว่าถ้าวันข้างหน้ามันจะเจ็บที่สุดหรืออะไรก็แล้วแต่วันเนี้ยมันดีอยู่อะขออยู่กับวันนี้ก่อน
อ่ะแล้วพอแฟนเขารู้เรื่องแล้วเป็นไงฮะ
อ่าระหว่างที่เขาอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเขาก็แบบแอบทักมาหาเราตลอดอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คุยกันตลอดกลับมาก็ยังเจอกันตลอดแล้วก็มันช่วงนั้นน่ะเราสามารถดูข้อความเขาได้แล้วเราก็ไปเจอข้อความหนึ่งว่าเขาจะต้องออกจากงานซึ่งเขาไม่บอกเราช่วงช่วงสิ้นเดือนมิถุนาอะไรเงี้ยเหมือนแฟนเขาเริ่มป่วยเขาก็จะต้องแบบไปกลับไปกลับแบบบ่อยเขาเขาไม่ได้อยู่กับแฟนเขา
แล้วทีเนี้ยหมายความว่าพอถ้าเขาจะออกจากงานเนี่ยหมายความว่าเขาต้องกลับไปอยู่กับแฟนถูกป่ะ
ใช่ก็คือคืนห้องอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเหมือนจบอะ
อืม อืม
แต่คือแบบเราทำใจเราก็ทำใจไม่ได้
อืม
ก็จะมีปัญหาแบบเริ่มทะเลาะกันบ่อยตรงที่ว่าเข้าใจนะว่าแฟนป่วยแต่ว่าแต่ในใจที่หนูคิดอะมันเดือนเดียวสุดท้ายของหนูแล้วนะให้เวลาหนูไม่ได้หรอแต่หนูไปแต่หนูพูดกับเขาแบบนั้นไม่ได้ไงจนแฟนเขาออกจากโรงพยาบาลเงี้ยเขาก็แบบไปอยู่กับแฟนเขาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาห้องนะแต่ว่าแฟนเขามาด้วย
อืม หืม
ใช่
อืม
คือแฟนมาพักฟื้นประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยแบบขอร้องกลับมาก่อนได้ไหมคนเดียววันนี้
อืม
เขาก็ให้คำตอบแล้วว่าได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ใจเราก็รู้สึกว่ามันแปลกแล้วแหละมันใช่เขาพิมพ์เหรอวะ
อืม
อ
อะไรแบบเนี้ย
อ๋อเข้าใจละ
ืม
ก็ แต่ก็แบบ มันต้องพร้อมชนแล้วอะตอนนั้นน่ะ
อืมอืม
ในใจคิดนะ คืออะไรจะเกิดมันต้อง
อืม
มันต้องเกิดอยู่แล้วอะ
อืม
พอเขากลับมา เขาทำหน้านิ่งมาก ก็เลยเฉย ๆ แต่ว่าวันนั้นน่ะเราก็เก็บเสื้อผ้าแล้วแหละ เพราะว่ารู้แล้วว่าต้อง
อืม
ต้อง ต้องออกจากห้อง
อืม
เขาเข้ามาได้ประมาณ สอง นาที ก็มีเสียงเคาะประตูแบบดังมาก
เจ็ด
อื
เค
ม
ก็เลยหันไปมองประตู ก็เลยแบบถามเขาว่า "ใคร?" เขาไม่ตอบ เขาก็เดินไปเปิดประตู เป็นแฟนเขา
เย็ด
เดินเข้ามา
เค แล้วยังไงอ่ะ
คือแบบ หนูก็นั่งเก็บเสื้อผ้าของหนู คือตอนนั้นน่ะ คือใจสั่นมือสั่น สั่นไปหมด คือแบบ ไม่คิดว่าเขาจะมาด้วยกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
นั่นหมายความว่าไอ้คำพูดที่พิมพ์ออกมาว่าได้ให้มาคนเดียวอะได้อาจจะไม่ใช่ตัวผู้ชายอะพิมพ์
ใช่
จะเป็นแฟนของเขาอีกทีหนึ่งที่พิมพ์
ใช่
อืม
ณเหตุการณ์ที่เกิดในห้องตอนนั้นที่เขามาเจอเราเก็บเสื้อผ้าอยู่เขามีการพูดอะไรขึ้นมากันไหมครับ
เขา เขาไม่ เขาไม่ได้พูดอะไรกับเราเลย ไม่ด่า ไม่ ไม่ทำร้ายเรา ไม่ได้อะไรเลย แต่คือเขาจะคุยกับคนของเขา ก็คือคุยกับแฟน
ก็คือบรรยากาศ คือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เลยอย่างเงี้ยเหรอหมายถึง
คือเรา เราก็ลุ้นอยู่ว่าถ้าจะด่าก็ด่าอะไรเราตรงนั้นเลย เพราะว่าเราก็มีคำพูดที่เราอยากพูดเหมือนกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่คือเขาก็ไม่ด่า เราก็เก็บเสื้อผ้าจนหมด แล้วก็แบบว่า เออ ทักหาเจ้ เจ้ที่สนิทกัน เงี้ย แบบ เออ มาหรือยัง รีบ ๆ มา เพราะว่า ข ของมันเยอะ หนูไปคนเดียวไม่หมด อะไรเงี้ย
อืม
จนแบบว่าตกประมาณดึก
อืม
ๆ ตี สอง ตี สาม เขาก็ทักมา
อืม
อยู่ไหน สรุปไปนอนไหน ทำไมไม่กลับบ้าน อะไรเงี้ย คือตอนนั้นเราไปนอนบ้านพี่ก่อน อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็แบบว่า ก็เลยบอกว่า ทำไมไม่บอกสักคำว่าแฟนมาด้วย ก็เลยบอกว่าโทรศัพท์ไม่ได้จับเลย ไม่ได้รู้ ไม่รู้จริง ๆ เหรอว่าใครเป็นคนพิมพ์ อะไรแบบเนี้ย
อืม
คือแบบเราก็แบบ
อืม
เราก็เริ่มรู้ ตอนนี้ เขาหายไปแล้ว อยู่ ๆ เขาก็ไม่ทักมาแล้ว
เขาเขาแล้วเขาบล็อกเราไหมหรือว่าไง
คือแฟนเขาบล็อก บล็อกหนูไปตั้งนานแล้ว
อืมแล้วเราติดต่อเขาไม่ได้เลยตอนนี้หาย
อืม
ช่วง
ไปเลย
ใช่
จริงๆถ้ามันถึงจุดเนี้ย มันเราเราต้อง
อืมมัน
จัดการกับความรู้สึกตัวเองละ
อืม
เพราะไม่งั้นมันมันจะเดินต่อไม่ได้
ใช่พี่พี่พี่เข้าใจแปมทุกอย่างเลยนะ พี่ฝากนิดเดียวแปมพี่รู้สึกว่ามันก็พี่เข้าใจแปมทุกอย่างเลยนะ
อืม
ถ้าถ้ามองในมุมพี่พี่คือสื่อพี่คือคนที่ต้องสื่อสารออกไปในมุมของพี่นะพี่เห็นใจแปมจริงๆแล้วก็เข้าใจแปมจริงๆในมุมเนี้ย บางทีการที่คนที่ยอมเป็นมือที่สามเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีหัวใจนะแต่วันหนึ่ง ถ้าแปมต้องเจอใครอีกคนหนึ่งจริงๆพี่ขอให้แปมอะ เจอคนที่หนึ่งคือเขาไม่มีแฟน และ ถ้าแปมเจอคนที่เขาเข้าใจแปมจริงๆแต่เขามีแฟน พี่ขอ พี่ขอ อย่าทำอย่างนี้อีกแปม เพราะมันทรมาน
อืม
เหมือนที่แปมกำลังเป็นอยู่ตอนนี้หนึ่งมันทรมาน พี่จะบอกให้นะ การที่เขารับแปมได้ทุกอย่างเนี่ย จริงๆเขารับแปมได้ทุกอย่างจริงๆหรือแค่เขาไม่พอ พี่รู้สึกอย่างนั้นนะ ฉะนั้นแล้วพี่เข้าใจแปมทุกอย่างแต่พี่แค่ไม่เห็นด้วย กับกับการที่ให้ให้แปมเอาเอาตัวเองไปคุกโคลนแบบนั้น พี่ว่าเอาตัวเองมาทรมานแบบนี้พี่ พี่เสียดายพี่ว่า แปมมีอนาคตที่ดีกว่านี้อีกได้ เชื่อไหมพี่ฟังแปมพูดแปมคุยแปมเป็นคนมีสตินะเว้ยแปมเป็นผู้หญิงที่เป็น working woman คนหนึ่งพี่เชื่อว่า แปมไม่ไม่ไม่โง่ถึงขั้นที่ปล่อยให้ตัวเองแบบอดตายหรือแบบอดอยากหรืออะไรอย่างนี้หรอก
อืม
ฉะนั้นแล้วการที่แปมจะมีใครสักคนหนึ่งพี่เชื่อว่าแปมหาได้ดีกว่านี้ได้พี่เชื่อแบบนั้น
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม ขอให้แปมโชคดีนะน้อง
ค่ะ
จ้ะพี่เป็นห่วงนะพี่เป็นห่วงนะ
โอเค
ค่ะ
จ้าครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับก็ต้อง
อืมหลังจากที่ได้ยินเรื่องราว มีหลายรูปแบบมาก
เออมีหลายรูปแบบเหมือนกันนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับผม ครับ